หากเราต้องการเผชิญหน้ากับความตายอย่างสงบ เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่ผลักไสความตายเมื่อเวลานั้นมาถึง ยอมรับความตายว่าเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกับเราในที่สุด จะทำเช่นนั้นได้ ก็ต้องหมั่นทำใจให้คุ้นเคยกับความตายตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่มาทำเอาตอนจวนตัวแล้ว การพิจารณาความตายสม่ำเสมอที่เรียกว่า มรณสติเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอาจิน ตอนไปอินเดียมันก็จะมีตอนที่เราไปแม่น้ำคงคาไปลงเรือ แล้วก็ ไกด์นี่ก็จะอธิบายว่า ตรงที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียก ฝั่งสวรรค์ ตรงที่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำคงคาเนี่ยคือฝั่งนรก และแม่น้ำคงคามันก็เป็นลักษณะของความเชื่อเสียมาก คือบ้านเราเราก็เห็นว่ามันมีอิทธิพล ส่วนหนึ่งใช่ไหมสำหรับเรื่องของการขอขมาแม่น้ำคงคา ที่นู่นก็มีเหมือนกัน แต่มันจะมีความเชื่อที่มันมากมากไปกว่านั้น โดยเฉพาะความเชื่อเรื่องของความตายว่า เอ๊ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตของคนอินเดียเนี่ยจะต้องไปเผาที่แม่น้ำคงคา
คือเนื่องจากว่า มีวิชามรณศึกษา ซึ่งสอนอยู่ของที่คณะครุศาสตร์นะคะเป็นวิชามรณศึกษา
เอามีอยู่แล้ว
Death Education ทีนี้วิชาของ วิชาใหม่อันนี้จะเป็นวิชาของหมวดการศึกษาทั่วไปนะคะซึ่งนิสิตทุกคณะเนี่ยสามารถมาเลือกเรียนเป็นวิชาเลือกได้เป็นหมวดสหศาสตร์
อธิบายง่ายๆได้ว่ามรณศึกษาคือการเรียนรู้เกี่ยวกับความตาย การปฏิบัติตัวต่อคนใกล้ตาย การเตรียมตัวเตรียมใจต่อความตายของตัวเองและคนรอบข้าง รวมถึงกฎหมาย ประเพณี พิธีกรรม เพื่อให้ยอมรับต่อความเปลี่ยนแปลง และปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเมื่อเวลานั้นมาถึง และการเรียนรู้การปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม และเคารพความเป็นมนุษย์ต่อคนใกล้ตาย ซึ่งก็รวมทั้งมุมของความตายของตัวเองและความตายของคนรอบข้างนั่นเองครับ ยิ่งเวลาผ่านไป มรณศึกษาก็ยิ่งได้รับการยอมรับและพัฒนาในหลายประเทศ ก็เริ่มเปิดกว้างกับการถกเถียงพูดคุยกันในเรื่องความตาย หรือมีการเรียนการสอนในระดับการศึกษาภาคบังคับในบางแห่ง จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งในวรรณกรรมสำหรับเยาวชนสมัยนี้บางเล่มก็เริ่มมีการพูดถึงความตายและความสูญเสียได้เช่นกัน อย่างเช่นของไทยก็มีเรื่องความสุขของกะทิ แต่ก็ยังมีอีกมุมหนึ่งที่มีคนกังวลเช่นกันว่าการให้เด็กต้องมารับรู้เรื่องเกี่ยวกับความตาย จะทำให้เด็กเกิดความกังวลและความกลัวมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็สามารถมองได้ในหลายมิติ คำถามแรกเลยตอนคุยกับอาจารย์ในใจก็นึกว่าอาจารย์จะเอาอยู่ไหม คือเด็กเด็กจะต้องคือวัยเนี้ย อาจารย์อยู่ท่ามกลางเด็กวัยเจนเนี้ยมันเป็นวัยที่มีความเป็นตัวเองเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คือยังไม่ทันสนใจอย่างอื่นหรอก ก็คือการจะเปิดรับหรือการที่จะสนใจ อนาคตไกลๆโดยที่อย่างเรื่องความตายเราบอกก็คือเป็นอนาคตที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ทั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นวินาทีต่อไปเลยก็ได้เนี่ยแต่เอาเข้าจริงเด็กวัยนี้อาจจะยังไม่รู้คืออย่างวัยผมเองก็คิดว่าเป็นวัยที่ เข้าใจเรื่องความตายระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่ได้จะสนใจอะไรมาก แต่พอมาถึงเด็กรุ่นนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรที่พวกเขาสนใจเลย ก็เลยตั้งคำถามกลับไปกับอาจารย์ว่าอาจารย์จะรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงว่าเอ๊ะเด็กเนี่ยจะเอายังไงให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยความตายมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แล้วเด็กเนี่ยอาจจะต้องหันมาสนใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันมากกว่าเด็กอาจจะต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเราตายได้ทุกตลอดได้ทุกเวลาไม่ใช่ว่ารอให้แบบ80แล้วถึงจะหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นความท้าทายเป็นความน่าสนใจว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยจะทำยังไงให้เด็กมาสนใจเรื่องของความตายให้ได้ เอ๊ะเราจำเป็นต้องให้สิทธิ์รู้ไหมรู้ด้วยเหรอครับว่าการตายมันมีความสำคัญยังไง
อ๋อหมายถึงว่าเขาให้เขารู้ว่า เขาต้องยอมรับความจริง
อื
นะคะทำไมเราต้องเรียนเรียนเป็นทำไมไม่เห็นต้องเรียนก็คือเหมือนกับเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ม นั่นน่ะสิก็
แต่เขาเห็นถ้าเขาเห็นความสำคัญเนี่ยเขาจะได้ทำใจได้พร้อมที่เผชิญได้นะคะคือให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรียนไปอย่างนั้นใช่ไหมคะคือให้เขารู้ว่า มันจำเป็นนะแต่ว่ามันอาจจะคือบางทีเขาบอกไม่ต้องหรอกมันก็รู้อยู่แล้วตายอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้สาเหตุการตายอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็รู้ว่าเกิดอะไรบ้างสาเหตุการตายของคนไทยเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมคะอย่างสมมุติว่า10อันดับแรกเนี่ยก็จะมีเรื่องของโรคหัวใจเป็นมะเร็งหรือว่าอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะมองว่าเนี่ยมันเป็นสาเหตุของการตายนะแล้วเราคงไม่อยากให้คุณตายแบบนั้นหมายถึงว่าเพราะว่าใช้ชีวิตไม่ คืออย่างประมาทอะถูกไหมคะคือให้รู้จักว่าเราจะทำยังไงให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ครับ
นะคะแล้วก็ดูแลตัวเองอะไรเนี้ยค่ะ
มันจะกลายเป็นความท้าทายของอาจารย์เลยครับอันนี้ผมกำลังชวนอาจารย์
ค่ะท้าทายว่าไงคะคือ
<laughs> ท้าทายว่าเอ๊ะเราอยู่ในท่ามกลางบริบทเด็ก เจนนี้ที่มีความเป็นตัวเองสูงมาก
ค่ะ
และการที่จะเปิดรับหรือแม้แต่การที่จะระลึกถึง อนาคตที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่โดยเฉพาะเรื่องของความตายเนี่ย
ค่ะ
คือวัยผมเนี่ยผมก็ว่าคิดถึงความตายช้าแล้วนะถ้าเด็ก
ช้าแล้วนะแต่เด็ก 20อายุ10 กว่า20ใช่ไหมที่เรียนระดับมหาวิทยาลัย
เด็ก เออ เด็กรุ่นนี้จะเป็นอายุประมาณเนี้ยซึ่งจะไม่มีความสนใจเรื่องอะไรพวกนี้เลยด้วยซ้ำไป
18 19 ใช่เขาอาจจะยังคิดไม่ถึงไงคะ
เออ
แล้วก็ประมาทเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งไปก็คือไม่เห็นอะไรเงี้ยบางคนเขาก็บอกว่าเขาคิดกลับคิดถึงการตายของคนอื่น
อืม
ครอบครัวแต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองด้วยไงว่ามีบางคนบอกโอ้จริงๆบางทีผมก็ไม่ได้คิดนะว่าจะเป็นเรื่องกับตัวเองด้วย
แล้วตอนที่อาจารย์เรียนที่อเมริกา มันมีผมว่ามันจะต้องมีอะเรื่องความแตกต่างทางด้านของวัฒนธรรม
อ๋อค่ะมันก็เหมือนกับที่จะมีสอนเกี่ยวกับเรื่องว่าพิธีกรรมใช่ไหมคะงานศพเนี่ยของแต่ละศาสนาศาสนาพุทธคริสต์อิสลามหรือแม้แต่ว่าคือหนังสือที่เล่มนี้ที่ให้เพิ่มเติมในเรื่องของ
อ่าฮะ
ทางประเทศอาเซียนกลุ่มประเทศอาเซียนหรือแม้แต่ในประเทศไทยอ่ะใช่ไหมคะว่าทางภาคแต่ละภาค
อืม เหนือก็ตายอย่างเออใต้ก็ไปอีกอย่าง
ใช่ไหมคะพิธีการก็อีกอย่างหนึ่งคนไทยคนจีนหรือว่าตายไปแล้วจะเผาหรือจะฝังใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาก็เผานะคนเรามันคิดต่างกันแต่ที่สำคัญว่าสมมติว่าอย่างที่เคยใช้กิจกรรมบ่อยก็คือบอกว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณจะตายตอนบ่าย 3 โมงคุณจะทำอะไรบ้าง ใช่ไหมคะเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมก็จะ ไปพาแฟนไปเที่ยวนะไปดูหนังแล้วก็สุดท้ายไปไหนกลับบ้านไปหาพ่อแม่อันนี้จะเป็นคำตอบที่เขาจะมองว่าสุดท้ายเขาก็ไปหาคนที่เขารักด้วยใช่ไหมคะ
เอออย่างนี้นะ ผมว่ามันเป็นบริบทที่แตกต่างกันคือเท่าที่ฟังเนี่ยอาจารย์วิธีการกระบวนการอย่างเงี้ยฝรั่งทำมานานแล้วนะอาจารย์
ค่ะ
ในเรื่องของการระบายออกคือมันเป็นกระบวนการทางจิตอย่าง
ค่ะ ใช่อย่างสมมุติว่าศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะ
เออ
บอกว่าไปสารภาพบาปอันนี้เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะคล้ายๆกับว่าอ้าวแล้ววันนี้ทำไม่ดีมาเพราะฉะนั้นเรารู้ตัวแล้วบอกพรุ่งนี้จะไม่ทำแล้วนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีคือเราจะไม่ให้มาแต่ละศาสนาให้เขาจะมีการจัดสมมติอภิปรายไงคะว่า
ไปสภาพบาป ใช่ เออ
ถ้าศาสนาพุทธว่าอย่างนี้ศาสนาคริสต์เป็นยังไงศาสนาอิสลามนี่มีพิธีกรรมยังไงต่างกันคือเราก็ให้ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะว่านิสิตเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธทั้งหมด
อืมอืม
ใช่ไหมคะคือทุกอย่างจริงๆอ่ะทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าความแตกต่างของพิธีกรรมหรือความเชื่อ ซึ่งก็ไม่เดือดร้อนแต่จริงใช่ไหมคะเพราะว่า คนที่ตายแล้วเนี่ยทุกคนก็ ทำเต็มที่จริงๆมันก็ไม่ถูกนะถ้าเรามองในแง่ว่าโอ้ทุกอย่างเนี่ย เต็มที่เต็มที่เลยจะจัดงานจะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถือว่าเป็นการทำครั้งสุดท้ายให้คนตายแต่เราคิดว่าเราทำไมเราจะต้องไปรอถึงขนาดนั้นถูกไหมคะเราต้องใช้ชีวิตของเราให้มีค่าก่อนมีคุณค่าแล้วก็คนให้มองเห็นความดีเราณปัจจุบัน เราคงไม่ได้บอกว่า เดี๋ยวพอตายไปแล้วเขาก็ดูแหมสรรเสริญเยินยอเราก็ไม่รู้นะว่าเรายังไม่ตายใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ <chuckles>
เรายังไม่ตายเราก็ไม่รู้
ใช่
ใช่ไหมว่าแล้วเราตายไปแล้วเราจะรู้หรือเปล่าว่าเขามาเยินยอเราอะแต่ในตอนที่เรายังไม่ตายเขามายอเราแสดงว่าเราก็รู้สึกภูมิใจนะว่าเราทำความดีนะ
อืม
เขาก็เห็นคุณค่าใช่ไหมคะเห็นความสำคัญของเรา
เพราะไม่งั้นคือถ้าไปรอแบบว่า ใกล้ตายหรืออะไรค่อยมาเร่งทำความดี
ค่ะ ใช
บาง่ทีสุดท้ายมันจะได้แค่อนุสาวรีย์อันหนึ่งอะไร
ซึ่งมันไม่ใช่
มันเราไม่รู้ละใช่
เราไม่รู้แล้วล่ะแล้วคราวนี้ ก็จะมีวิดีโอให้เขาดูมาที่ของญี่ปุ่นนะคะเรื่อง Departure ไงคะไม่ทราบแต่ดังมากเรื่องนี้ ก็คือพระเอกเขาเป็น คนทำพิธีทำแบบแต่งหน้าให้กับศพอะแบบนั้นนะมีอยู่ช่วงหนึ่งของคนไทยเขาก็มีนะบางคนก็ไปแต่งหน้าให้คนที่ตายอาสาสมัครซึ่งจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า
เป็นอาสาสมัคร
บางครั้งเนาะแม้แต่ญาติตัวเองยังไม่กล้า
ยังไม่กล้า
ยังไม่กล้าเลยคนอื่นเป็นใครอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คือสุดท้ายคือเราต้องการให้เขายอมรับไง ยอมรับแล้วก็มีสติใช้ชีวิตไม่ประมาทอันนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดว่าทำไมต้องเรียน
อืม
จริงๆมันรู้แล้วเหมือนกับเรื่องสุขภาพอะ ไม่เห็นจะต้องมาเรียนเลยสุขภาพเรียนไปทำไมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอยู่โรงพยาบาลเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเราโง่จังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้สอนให้เขาทำร้ายตัวเองคือคิดอะไรไม่ออกก็อยากจะไปแล้ว
อืม
อยากจะไม่อยู่โลกนี้แล้วไม่ใช่ คุณไม่รู้หรือว่ากว่าคุณจะมาเป็นคุณวันนี้พ่อแม่เนี่ยรัก
อะไรมาก
ใช่ไหมคะกว่าจะมาเป็นวันนี้คุณต้องเข้าใจต้องรู้เห็นคุณค่าด้วย โมโหนิดหน่อยก็จะไปแล้วอย่ามาประชดชีวิตไม่ใช่ค่ะ
อืม
ต้องมีสติคืออยากสอนให้เขาคิดเป็นนะคะ
มันจะกลายไปเป็นมันก็จะเป็นกระบวนการกระบวนทัศน์ใหม่ในการเรียนการสอนนะอาจารย์ที่เข้ากับยุคศตวรรษที่21ก็คือผู้เรียนเป็นศูนย์กลางพอดี
ค่ะใช่เรา
คือเป็นการแชร์ experience กัน
ใช่เราจริงๆอ่ะเราต้องให้เด็กมีส่วนร่วมทั้งหมดแหละ
ครับ
งั้นเรามีการจัดกิจกรรมมันไม่เราไม่ได้เป็น ผู้บอกอย่างเดียว
เพราะถ้ามาพูดอย่างเดียวเด็กอาจจะไม่คลิก
ไม่มีเพราะว่าจะมีกิจกรรมตลอด
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะเนื้อหาเนี่ยเขาไปเรียนรู้ได้
อืม
แล้วก็เราต้องให้เขากิจกรรมเพราะเวลาเราประเมินเนี่ยจริงๆที่สอนมาไม่ว่าวิชาอะไรเนี่ยก็คือจะให้เด็กทำกิจกรรมมากแล้วก็ มอบหมายงานอาจจะไปสัมภาษณ์อย่างนี้ค่ะคืออย่างช่วงก่อนที่งาน พระพี่นางก็บอกว่าอ้าวคุณลองไปดูซิว่าคุณอยากจะไปสังเกตตรงไหนใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังหรือว่าทำเป็นรายงานออกมาอย่างเงี้ยค่ะหรือไปสัมภาษณ์ว่าควรจะสอนไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะเด็กๆควรจะรู้หรือเปล่านี่ก็จะมีให้คือเราจะมอบงานให้เขาไปทำ นะคะหรือจะลองไปดูว่าข่าววันนี้มันเล่าซิว่าวันนี้มีข่าวอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องความตายอย่างเงี้ยค่ะคือให้เขารู้สึกว่าอ๋อคือมันซึมซับมากกว่าเพราะเราสอนทั้งเทอมใช่ไหมคะ
อืม
แบบนั้นแล้วก็คือให้คะแนนเก็บไปเลย ไปสอบก็คือสอบปลายภาคเป็นข้อเขียนเป็นอัตนัยอะค่ะไม่ได้ช้อยนะคะ
ครับ
บางทีเราจะรู้สึกเราจะ feedback ให้เขา feedback มาใช่ไหมให้เขาแบบสะท้อนความรู้สึกความคิดที่เรียนวิชานี้นะคะเพราะว่ามันก็จะมีนะมีเด็กที่เคยเรียนเนี่ยเด็กผู้หญิง เขาก็บอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนเขาอะชอบดุว่าแบบเหมือนกับโมโหโกรธคุณยายที่ชอบมาบ่น ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ควรจะบ่นแล้วล่ะ แล้วต่อไปเขาก็จะเป็นคุณยายคุณย่าเหมือนกัน แล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนเมื่อก่อนนี่ชอบไปเด็กผู้หญิง เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปเพราะว่าเขาคิดว่ามันใช้ชีวิตแบบประมาท เขาก็เหมือนกับว่าจะไม่ไปแล้วคือเขาเขียนมาเนี่ยเรารู้สึกโอ้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะเราสอนไปเขา ตระหนักรู้แล้วเขาก็นำไปปฏิบัติจริง เพราะว่าเราคือดิฉันสอน จากให้เด็กเขาเอาไปใช้ได้เขามีแนวคิดว่ายังไงคุณไม่ต้องไปท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองนะแต่คุณต้องรู้ว่าถ้าเราจะพูดถึงเรื่องนี้ คุณจะมีประเด็นอะไรที่คุณจะต้องรู้นะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม
ค่ะ
ผมว่านี่เป็นมิติใหม่ของการศึกษาเลยนะอาจารย์ที่ว่าเด็กไม่ต้องมานั่งท่องตำราแต่ว่ามันต้องเข้าใจให้ได้เพราะถ้าเด็กไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองก็เอาไปใช้เนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
มันทำให้พอไปเจอสถานการณ์จริงๆอ่ะ
ทำไม่ได้เพราะว่าจริงเราก็จะมีเช่นบทบาทสมมุติยังไงเอาเราบอกเลยว่าถ้าเกิดตายเกิดขึ้นแต่อะไรก็ตามเราก็มีหนังสืออ่านให้เขาอ่านประกอบถูกไหมคะคือเราไม่ได้ปล่อยว่าเขาไปค้นคว้าซึ่งมันสเปะสปะไม่ใช่บอกว่า
มันทำไม่ได้ใช่ เออ ครับ
เวลาคุณตอบคำถามมานะคุณอย่าตอบจากรู้ความรู้สึกอย่างเดียวนะ เพราะว่าถ้าคุณตอบจากความรู้สึกนี่ครูจะรู้นะ คุณจะต้องเอาหลักอิงวิชาการด้วยหรือว่าในหนังสือที่ครูเขียนหรือว่าใน PowerPoint ที่เรา สอนไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราก็จะรู้ว่าคนนี้เข้าห้องเรียนขนาดไหนตัวเอง
เรารู้คนนี้น้ำหรือเนื้อ
ใช่เพราะว่าบางทีนี่มาทั้งแผ่นเต็มๆใช่ไหมหรืออย่างเงี้ยเพราะว่าข้อสอบถ้าเราใช้อัตนัยเนี่ยเราจะรู้
<laughs> เออเออ เออ
เพราะปกติจะไม่ชอบออกข้อสอบเป็น
ไม่ใช่
ช้อย ให้เลือกกขคเพราะว่าเราไม่รู้หรอกมันเด็กหลับตาติ๊กก็ได้นะ
เออ
อย่างเงี้ยทุกวิชาที่สอนนะที่ผ่านมาเพราะว่าเด็กจะเยอะแค่ไหน ก็จะออกข้อสอบอัตนัย3 ข้ออย่างต่ำประมาณเนี้ย2ข้อบ้าง3ข้อบ้างแล้วก็ให้เขาทำงาน
อืม อือฮะ
มอบหมายงานให้เขาทำเนี่ยจะรู้เลยว่า เข้าเรียนด้วยนะ 10% เลยถ้าคุณมาเรียนครูก็ให้เต็มครูไม่เอาเลยเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมในห้องเรียนอะไรเงี้ยแบ่งกลุ่มมั่งให้อภิปรายบ้างแล้วก็มานำเสนอ คือเขาต้องได้เรียนรู้ได้สัมผัสด้วยใช่ไหมคะหรือเขียนออกมาแต่บางทีอีกอันนึงที่จะให้เด็กทำก็คือโครงการ ให้คิดโครงการขึ้นมา
โปรเจกต์
ใช่คือเขียนว่าเราก็จะบอกหัวข้อไปเพราะว่าส่วนใหญ่วิชาที่สอนนะมันก็คืออย่างวิชาอีกวิชาหนึ่ง Family ก็ครอบครัวสัมพันธ์ของการศึกษาทั่วไปเหมือนกันนะคะแล้วก็เคยก็ให้นิสิตเนี่ยเขาก็เขียนโครงการหรือไปสัมภาษณ์ครอบครัวอะไรเงี้ยคือ แล้วก็มีกิจกรรมครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะก็คง ให้เขาทำแล้วก็โครงการนี้เราจะบอกว่าทำไมถึงทำ หลักการและเหตุผลเป็นยังไงวัตถุประสงค์จะทำกับใครอะไรเงี้ยวิธีดำเนินการคือจะฝึกให้เขาคิดพวกนี้แล้วก็ออกมาว่าอย่างสมมติว่าวิชานี้อาจจะบอกว่าโครงการที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเขาก็อาจจะคิดเด็กสมัยนี้เขาคิดเก่งเหมือนกันแล้วคิดอะไรแปลกๆนะบางทีแบบโอ้ไม่น่าเชื่อแบบตั้งชื่อมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะตายอย่างสมศักดิ์ศรีก็มีให้เขียนนะในนี้ก็จะมีตัวอย่างว่าตายยังไงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่อยากตายทำยังไง คือเขามีคำอะไรของเขาหรูๆทั้งนั้นเลยซึ่งบางทีเราคิดไม่ออกนะแบบคือคิดไม่ถึงว่าเขาจะว่าเขาจะคิดอย่างนั้นนะคะ คือพยายามอยากให้เขา เรียนแล้วต้องคิดเป็น ค่ะ
กระบวนการความตายอาจทำให้คุณและคนที่รักคุณต้องเจ็บปวด แต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็เรียบง่ายและเป็นที่ประจักษ์
มัน
ใช่ไหมคะ
ก็คือหลักมรณานุสติอะครับก็คือมีสติที่จะพร้อมรับความตายอยู่ตลอดเวลา
ใช่อะมรใช่ใช่ ถูกค่ะเพราะว่าคนเราไม่ค่อยยอมรับจนกว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็บางทีเราบอกอ้าวนิสิตเอาคุณไประบายความรู้สึกของคุณก็ได้นะเดี๋ยววันนี้ครูจะพาคุณไปข้างล่างไปบริเวณสนามหน้าหอประชุม หน้าหอสมุดกลางเนี่ยของจุฬา แล้วก็ไปเลยคุณจะไปตรงไหนไปต้นไม้ไปก้อนหินไปหาก้อนหินไปหาดอกไม้หรือแม้แต่ท้องฟ้าให้ ตะโกนไปเลยว่าคุณรู้สึกอะไรที่บางทีไม่อยากบอกใครอะ แต่ก็ระบายความรู้สึกออกมา
พอมาเป็นเรื่องการเรียนการสอนใช่ไหมในห้องเรียนในคลาสในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เลยอดที่จะช่วยนิสิตเก็งข้อสอบไม่ได้ <laughs> ก็เลยถามอาจารย์ไปเล่นๆว่าเอ๊ะ อาจารย์จะวัดผลเด็กยังไงอันนี้สำคัญมากเพราะว่า จะทำยังไงให้ศิษย์เข้าใจเรื่องของการรับมือกับความตายการเตรียมตัวตายอย่างมีคุณภาพหรือแม้แต่การใช้ชีวิตอยู่ก่อนตายเนี่ยทำยังไงอันนี้คือสิ่งที่อยาก จะรู้เหมือนกันซึ่งอาจารย์ก็บอกมานะว่า นี่แหละคือข้อสอบ <laughs> ว่า สิ่งที่นิสิตจะตอบได้ก็คือว่าเขาจะเอาความรู้ที่ได้พวกนี้ไปประยุกต์ใช้ยังไงเพราะเอาเข้าจริงมันก็ถามว่ามันเป็นอะไรที่ยากเข้าใจยากไหมก็ยากอยู่เพราะว่าดูการตอบแล้วเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของอะไรที่เป็นนามธรรมมากๆฉะนั้นสิ่งที่นิสิตจะตอบแล้วก็อาจารย์จะตรวจข้อสอบเนี่ยก็เลยเป็นความท้าทายทั้งของทั้งผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนว่าทำยังไงจะให้สิ่งที่สอนแล้วก็สิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนไปเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าการตายอย่างมีคุณภาพเนี่ยเป็นยังไง สุดท้ายครับอาจารย์จะมาเก็งข้อสอบกันหน่อยว่า
<laughs> เก่งข้อสอบเลยล่ะ
เก็งข้อสอบกันหน่อยว่าเอ๊ะว่าปลายภาค
ออกข้อสอบเลยนะ
ว่าการวัดผลของนิสิตที่เข้ามาเรียนวิชานี้ฮะอาจารย์
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะเป็น เป้าหมายที่จะนำมาใช้ในการที่จะตอบคำถามสุดท้ายของวันสุดท้ายของการเรียนวิชานี้ คืออะไรครับ
หมายถึงว่าตอนที่เราจะสอบเขาใช่ไหมหรือว่าประเมิน
คือสิ่งที่จะบอกว่านักศึกษาประสบความสำเร็จในการเรียนวิชานี้ คือคำถามว่าประมาณไหน
เออก็
ยกตัวอย่างเช่นจงอธิบายว่าการตายอย่างมีคุณภาพของนักศึกษาคืออะไรอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคือผมอยากจะรู้ว่าเราจะวัดผลนิสิตยังไง
อ๋อ คือเราจะเน้นการวิเคราะห์แล้วก็การนำไปใช้
อืม
แบบเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าเวลาที่ดิฉันออกข้อสอบจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
ครับ
แต่ว่าเราจะให้เขาไปประยุกต์ใช้ว่าหรือเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีค่าใช่ไหมคะว่าถ้าจะใช้ชีวิตอย่างมีค่าเนี่ยจะทำยังไง
อืม
คือให้เขาคิดน่ะ หรือไม่ก็จากการที่เขาไปสัมภาษณ์มาเขาจะคิดโครงการว่ายังไง ในลักษณะนั้น เราคงไม่ได้บอกว่าความตายคืออะไรไม่เอาคือไม่ใช่อะให้เขาคิดแล้ววิเคราะห์ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วเขาจะคิดยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ดังนั้นบทสรุปสุดท้ายของการเรียนวิชาการตายอย่างมีคุณภาพเนี่ยก็คือมุ่งหวังให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้
ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็เตรียมพร้อมกับเรื่องของความตาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ที่จะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะนิสิตที่อายุ 18-19 อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่นะเพราะเราไม่รู้หรอก
ยังไม่ถึงเวลา ค่ะ ก็ไม่ใช่เพราะเด็กๆก็เหมือนกันก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันถ้าด้วยโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนกับเตือนเขาหน่อยนึงนะมีสตินะไม่ใช่ว่า
ครับ
เอออะไรก็ได้ใช่ไหมคะแล้วบางทีอะไรก็ได้มันก็สายเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราคือสิ่งที่สำคัญก็คือต้องการให้เขามีสติ แล้วก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ทำความดีถ้าเขาทำความดีทำชีวิตให้เขามีความสุขเนี่ย เขาทำความดีมันก็มีความสุขนะไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยทำดีมันยากจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะเราก็บอกว่าเออทำดีอย่างง่ายสุดก็คือรักษาศีลห้าเราเบาๆ
เป็นพื้นฐาน
พื้นฐานพอไม่ต้องไปแบบเยอะมากมายคือทำอะไรที่มันง่ายแล้วก็ทำได้อย่างเงี้ยมากกว่า
คือถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษาความตายเรื่องมรณศึกษาเนี่ยพูดตรงบ้านเราเนี่ยไม่แพร่หลายแล้วก็ ไม่เคยคิดด้วยซ้ำไปว่าจะมีการศึกษาแบบนี้ในระบบ แบบมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าบางทีมหาวิทยาลัยสงฆ์ต่างๆเนี่ยอาจจะมีนะแต่ว่ามหาวิทยาลัยของฆราวาสเนี่ยไม่น่าจะมี นี่คือโจทย์แรกต่อมาคือเรื่องของการพินิจพิเคราะห์เรื่องของชีวิตและความตายถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยเราเองรู้จักเรื่องของความตายอยู่แล้วใช่ไหมพอเราเกิดมาเราก็ได้ยินเกิดเป็นคนพุทธนะเวียนว่ายตายเกิดนะ ไปเข้าวัดนะไปพอตายก็ต้องมีการจัดงานศพนะ ต้องมีการรู้จักปลงนะไปฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นลักษณะของวิถีแบบพุทธเป็นการตายเป็นการ เรียนรู้การตายแบบพุทธแต่เป็นลักษณะของพุทธเชิงพิธีกรรมเนี่ยหรอไหมแต่เท่าที่ฟังอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยอย่างของฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของแนวจิตวิทยามากกว่า ซึ่งอาจารย์ก็จะสอนแนวนั้นอันนี้ชอบมากเลยว่า มันถูกนะว่าในเชิงจิตวิทยาเนี่ยเราจะเตรียมพร้อมอย่างไรเข้าใจยังไงคือในเชิงจิตวิทยามันจะเป็นอะไรที่ต้องให้ผู้นั้นเนี่ยเกิดความเข้าใจก่อน อย่างเรื่องความตายเนาะต้องเข้าใจในมิติของความตายก่อน เข้าใจในบริบทของความตายก่อน ตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในแง่ของการศึกษาไทยว่าเราเริ่มต้นเรียนกันเรื่องความตายในมหาวิทยาลัยไม่ใช่ในวัดอันนี้ดีมาก มันทำให้มิติมันมองอะไรที่มันลึกซึ้งมากไปกว่า บริบททางวัฒนธรรมหรือประเพณีที่สืบทอดต่อๆกันมาหรือเป็นลักษณะของพิธีกรรมแต่เป็นการมองในลักษณะอะไรที่มันเหนือไปกว่านั้นมองแบบเข้าใจมองแบบวิทยาศาสตร์มากขึ้นซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะก็หวังว่าในอนาคตการศึกษาเรื่องความตายในบ้านเราเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์มากขึ้นมากไปกว่าเรื่องของพิธีกรรมอะไรต่างๆที่เราได้รู้กันมาและที่สำคัญคือหวังว่ามันจะไม่ใช่แค่เป็นเพียงบางมหาวิทยาลัยอยากจะให้มันมีในหลายๆมหาวิทยาลัยเลยทุกๆที่เลยที่สามารถที่จะเรียนเรื่องความตายเพื่อที่จะให้เข้าใจว่าการตายอย่างคุณภาพจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไง ทั้งเรื่องของการตายอย่างมีคุณภาพและการใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ดังนั้นบทสรุปสุดท้ายของวิชาการตายอย่างมีคุณภาพนี้คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เพื่อเตรียมพร้อมกับเรื่องของความตายที่ไม่แน่ไม่นอน โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาที่อาจจะยังคิดว่าไม่ถึงเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องความตายนี้อาจจะมาถึงเราโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ไม่ว่าจะมาจากโรคภัยไข้เจ็บหรือจากอุบัติเหตุ แต่เนื้อหาหลักสำคัญของหลักสูตรการตายอย่างมีคุณภาพคือต้องการให้ผู้เรียนได้เตรียมพร้อมรับมือกับความตายอย่างมีสติและไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ดูแลสุขภาพให้สม่ำเสมอ และให้หมั่นสะสมทำความดีอยู่เป็นประจำ จะเห็นได้ว่าหลักสูตรการตายอย่างมีคุณภาพ หรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Beautiful Death มีหลักการคล้ายคลึงกับทางพุทธศาสนาอยู่ไม่น้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักมรณานุสติ หรือพิจารณาความตายอย่างมีสติอยู่เสมอนั่นเองครับ ทั้งนี้ไม่ว่าเนื้อหาจากวิชาการตายอย่างมีคุณภาพ หรือหลักปฏิบัติทางพุทธศาสนา ต่างก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการดำเนินชีวิตในประจำวันได้ครับ